รอที่สามกำลังจะมาแล้วคุณ Moutin
เอ้ยรถใจเย็นใจเย็น
ถ้าเราเกมเราจะแยกกันวิ่งไหม
แยกเลยแยกเหลืออะไร
แยกดีก็รออะไรล่ะ
ขอเป็นสายหลบได้ไหมอะ
<laughs> แยกดีก็รออะไรล่ะเออ
เดี๋ยวสองทุ่มไปสองทุ่มครึ่งไปชิงทองกัน
เมื่อวานโดนกระทืบอะโดนสูตรขาวกระทืบอะ แถมสูตรขาวมันรู้ด้วยว่าเป็นหมออะ มันรู้ได้ไงก็ไม่รู้อะ
ค่อยๆขับนะค่อยๆขับนะจะรอดปะเนี่ย
เออ ไม่เหินลงข้างหน้าเหรอ
คือเรา
ข้างหน้าไหนข้างหน้าโน่นเหรอได้พาไปไป
มันมีข้างหน้าอยู่นะ
ที่ผมชอบเห็นตรงนี้มากกว่า
ยังพร้อมยังทุกคนพร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเราผมไม่ได้
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวตีนเอารถจอดตรงนี้ดิ
พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่เป็นไรคุณแน่เดี๋ยวผมไปอีกทางหนึ่ง
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะ
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง let's go
มาบอ
จะ
ตัว
กว่า
บอกว่าไม่มีเสียงตำรวจนะเปิดเพลงดังมากๆ
ใครตัวมันเด้ อ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย
ตัวใครตัวมันเด้
ไปเลย
อ
อะไรกันกี่คัน
กี่คันครับเนี่ย เยอะอยู่แหละ
เฮ้ย ดักทางไทยวีด้วยแน่เลย
ต้องมาไวนะ
สองคันว่ะ
ไม่รู้นะผมไปแอบนะบ๊ายบายโชคดีทุกคน
เริ่มขัดเริ่มขัด
โอ้โห
นั่นเลย เมื่อกี้ผมไม่เห็นได้ไงวะ ดูดูความเฟี้ยวไง
อื มใช่เออ
แน่นอน คุณตำรวจอย่าเข้ามา มือผมสั่นมือผมสั่น มือผมสั่นอ้อ
คุณ Moutin
คุณตำรวจใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งรีบร้อน
แตกแล้ว
แตกแตกแค่เราใจเราไม่แตกเอ้ย ใจเย็นคุณตำรวจใจเย็น
ผมได้ยินเสียงร้องจะแตก
ใจเย็นคุณตำรวจใจเย็นเย็น
โอ้โหเต็มเลย แตกแล้วรถ
อ้า คุณตำรวจโอ้สามคันคุณตำรวจ มันมากันเยอะแยะวะเนี่ย
แตกสองแล้ว
คุณตำรวจ ใจเย็น ใจเย็นอ้าวใจเย็น
รอที่สามกำลังจะมาคุณ Moutin
เอ้ยรถใจเย็นใจเย็น ไอ้เหี้ย
อ๋อ
วิ่ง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 
จับจับ
ไป
ตัวนี้เนี่ย
โอ้ย ไป ออกไปหนีไปเร็ว
ใส่กุญแจมือละ คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
หนีไป ไม่
ยึดรถยึดรถ
ทำไมไม่รอดทำไมไม่รอด